มีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อยอ่ะคือเบฟต้องพายายไปหาหมออ่ะคือค่าเดินทางที่จะไปอ่ะมันใช้ค่อนข้างเยอะครับแต่อันนั้นนะเบฟยังพอหาได้แต่ที่เบฟหาไม่ได้อ่ะ
อือฮึ
ค่า admit ที่โรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้คือก็ตรวจอะไรเสร็จหมดแล้วแหละแต่มันติดปัญหาแค่เรื่องจ่ายเงินฮะคือมันรอแค่ confirm แล้วตอนนี้คือเหมือน
ตอนมัน ยืมเงินกูมันแต่งเรื่องงี้ปะวะ
ยายเขาจะไม่ไหวแล้วอ่ะเธอรู้ใช่ไหมถ้าเกิดเขาไม่มีปัญหาเขาจะไม่โทรหาเธอเลยเดี๋ยวเขาลองเดี๋ยวเขาถามยายแป๊บนึง
อ่า อือฮึ
ไม่ไหวแล้วลูกอีกนิดเดียว ยายรอได้
ยายรอเบฟยายรอเบฟแป๊บนึงอะ
ได้เลยลูก
จริงๆเขาถ้าเขาไม่ลำบากเขาจะไม่ขอเธอเลย
ยายรอได้
ประมาณสัก เดี๋ยวเขาดูบิลแป๊บนึงนะ
อือฮึ
250,000แล้วเดี๋ยวอันนี้เธอฟังเขาก่อนนะ250,000มันฟังดูเยอะนะเขาจะคืนเธอภายในสิ้นเดือนนี้ตอนนี้วันที่ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่28เดี๋ยวสิ้นเดือนเงินออกปั๊บเดี๋ยวเขาคืนให้เธอเลยตอนนี้คือเขา เอาเงินโบนัสมาใช้แล้วแล้วมันยังขาดอยู่